ชีวิตล่าสุดน้องตุ้มปริญญา ราชินีแห่งวงการมวยไทย ขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน เชื่อเหลือเกินว่าบรรดาแฟนมวยบ้านเรา น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักหรือเคยได้ยินชื่อของน้องตุ้มปริญญาเจริญผล หรือชื่อในวงการกำปั้นว่า ปริญญาเกตบุปผา ผู้เป็นอดีตนักมวยสาว ที่กลายเป็นที่โด่งดังในบ้านเราในขณะนั้น พอด้วยลีลาการชกของเธอบนสังเวียน ก็ค่อนข้างไม่ค่อยตรงกับบุคลิกเสียเหลือเกิน เพราะบนสังเวียนเธอเป็นนักมวยที่เปิดฉากได้แบบเก่งกาจ สะใจ จนสามารถคว่ำนักชกทั้งไทยและต่างชาติมาแล้วหลายรายเลยทีเดียว ถึงขั้นที่ประเทศญี่ปุ่นเซ็นสัญญาให้เดินทางไปที่นั่น โดยในช่วงนั้นกระแสความดังของเธอต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เพราะกลายเป็นที่กล่าวถึงไปทั่วประเทศไทย ยิ่งกับการที่เธอได้เดินทางไปถึงประเทศญี่ปุ่น ทำให้ความดังของเธอกลายเป็นที่กล่าวถึงไปทั่วเอเชียเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ชีวิตของเธอต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายเลย พอด้วยการที่ยุคสมัยนั้นสังคมยังไม่เปิดกว้างมากนัก และการยอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไม่มากเหมือนทุกวันนี้ แต่ตัวเธอเองก็กล้าที่จะยอมรับ และเปิดตัวว่าเธอเป็นแม้จะกดดันจากคนรอบตัว แต่เธอเปลี่ยนแรงกดดันเหล่านี้ให้เป็นแรงผลักดันบนเวทีมวย จนกระทั่งประสบความสำเร็จในที่สุด เรื่องราวของน้องตุ้มยังได้รับความสนใจเป็นวงกว้าง จนส่งผลต่อวงการบันเทิงบ้านเรา เมื่อชีวิตของเธอได้นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ในชื่อ Beautiful Boxer ออกฉายทั่วโลก ก่อนที่ตัวเธอจะมีโอกาสได้รับงานหลากหลาย ก่อนจะมีผลงานวงการบันเทิงตามมา ทั้งละครและภาพยนตร์ รวมถึงรายการโทรทัศน์สมัยนั้น นอกเหนือจากหน้าที่นักมวย ปัจจุบันนักชกวัย สี่สิบ ปี จากแขวนนวมอย่างเป็นทางการมาหลายปี แต่เรื่องราวของเธอยังกลายเป็นที่กล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้ และยกให้เป็นราชินีสังเวียนมวย โดยเธอยังคงคุกคีอยู่ในวงการมวยต่อไป โดยการเปิดโรงยิมฝึกสอนมวยไทยในชื่อ น้องตุ้มมวยไทยยิม ที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ หากแฟนๆสนใจออกกำลังกายก็สามารถไปกันได้ และสามารถตามอัปเดตชีวิตไลฟ์สไตล์ของสาวตุ้ม ได้ทางโซเชียลส่วนตัวของเจ้าตัวกันได้เลย รับรองเลยว่าแฟนๆได้หายคิดถึงเธอกันอย่างแน่นอน